อืม ไอ้ตัวแสบของแม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้นี่แหละครับ
แล้วเมื่อคืนหายไปไหนมา รู้ไหมว่าพ่อเขาเป็นห่วงมากเลยนะ
เออ อย่างพ่อเขาเป็นห่วงคนอื่นไม่เป็นหรอกครับ ห่วงไปแต่หน้าตาของตัวเอง
อืม ก็ปากแข็งทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ มันก็เลยไม่ลงรอยกันสักทีอย่างนี้ไง แล้วเมื่อคืนสรุปหายไปไหนมา
คือผมไปค้างที่บ้านเพื่อนมานะครับ
เพื่อนเหรอ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่ครับแม่จะถามแค่นี้ใช่ไหมครับงั้นผมเข้าห้องก่อนนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะมาร์ค
แม่มีอะไรเหรอครับ
แน่ใจนะว่าเป็นเพื่อนผู้ชาย แม่ว่าพลาสเตอร์สีหวานแบบเนี้ย ผู้ชายเขาคงไม่ใช้กันหรอกใช่ไหม
คือว่าเรื่องนั้น
<laughs> เอาละเอาละไม่แซวละเรื่องส่วนตัวของลูก เอาเป็นว่าแม่จะไม่ยุ่งแล้วกันนะ
อืม
กลับถึงบ้านหรือยังอะ
อืมถึงแล้วมีอะไรเหรอ
เปล่าแค่จะบอกว่า อย่าลืมเลี้ยงข้าวตามที่บอกนะ มาเบลมีธุระเหรอ เห็นจ้องจังเลยโทรศัพท์เนี่ย นั่นสิ เห็นจ้องมาตั้งแต่เริ่มคุยงาน จนคุยงานเสร็จแล้วก็ยังไม่เลิกจ้องอีก แอบคุยกับแฟนหรือเปล่า แฟนที่ไหนล่ะก็แค่เพื่อนเอง
อืมโอเค
แน่มียิ้มให้ด้วย แฟนชัวร์ ไม่ใช่นะ แค่เพื่อนจริงๆ อ่ะอ่ะเพื่อนก็เพื่อน งั้นพวกเรากลับก่อนนะมาเบล บายจ้า
บาย
อืม ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ
อ้าวนั่นมันน้องคนนั้นนี่
ใครอะต้น
เอ้าพวกคนที่ไปหาเราที่สนามบาสไงปาง
อ๋อ จำได้ละ อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ เดินมาเจอพี่ต้นมากับแฟนเนี่ยนะ คงจะพาแฟนมาเดทอะสิ สวัสดีค่ะพี่ต้น มาเที่ยวเหมือนกันเหรอคะ
สวัสดีครับน้อง น้องชื่ออะไรนะ พอดีตอนนั้นน้องรีบออกไปพี่เลยยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่อมาเบลค่ะ สวัสดีค่ะน้องมาเบล พี่ชื่อปรางนะคะ และนี่ก็แฟนพี่ชื่อต้นค่ะ แหมขี้หึงซะด้วย
นี่น้องมาเบลเพิ่งมาแล้วครับ ไปนั่งโต๊ะเดียวกันกับพวกพี่ไหม จะได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น
ไม่ค่ะ ฉันกำลังจะกลับ
นั่นมาเบลกำลังคุยกับใครนะ หรือว่าผู้ชายคนนั้นกำลังจีบมาเบล แล้วไออาการไม่สบายใจนี่มันคืออะไรกัน มาเบล เรากลับกันเถอะ
ทำไมรู้สึกเหมือนเขาโกรธหน่อยๆเลยแฮะ
เมื่อกี้เธอกับพวกเขาคุยอะไรกัน
เขาก็แค่จะอาสาไปส่งฉัน แค่นั้น
เดี๋ยวนี้เธอเก่งขนาดนี้เลย คุยกับคนแปลกหน้าก็ได้ด้วย
คนแปลกหน้าที่ไหน นั่นรุ่นพี่ที่โรงเรียน
แล้วทำไมไม่ปฏิเสธ เห็นเห็นอยู่ว่าเขามากับแฟน หรือเธอชอบแย่งแฟนคนอื่นงั้นหรอ
นี่ มันจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ นายเห็นฉันเป็นคนอย่างนั้นใช่ไหม แล้วนี่นายมาได้ไง
ก็แพทริกขอให้ฉันมารับเธอตามคำสั่งของยูกิน่ะ ฉันก็เลยมา
อ๋อ ที่แท้มาตามคำขอ ฉันคิดว่าตอนนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะ ฉันกลับเองได้ ไงลูกคุยเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง อืมก็ดีค่ะถ้างั้นเอาคุกกี้กับนมไหมแม่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลย ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่หิวงั้นหนูขอตัวเข้าห้องก่อนนะคะ ลูกต้องมีอะไรไม่สบายใจและไม่ยอมบอกแม่แน่ๆเลย ก็แค่คำพูดของคนรู้จักที่ไม่ถึงเดือน ทำไมฉันถึงหงุดหงิดขนาดนี้นะ อ้ายรีบทำรายงานให้เสร็จดีกว่า ไม่สนตาบ้านั้นแล้ว กลับมาพอดีเลยลูก ออกไปซื้อของแทนแม่ทีนะแล้วก็พาน้องไปด้วยนะ
เมื่อกี้แม่ว่าอะไรนะครับ
นะฮะผมขอไปด้วยนะคะ
เออคือ
ก็ตามนั้นแหละลูก
อ้าย อีกฉันเนี่ยนะจะเลี้ยงเด็ก
ไปดีมาดีนะลูก
เดี๋ยวพี่ไปซื้อของนะ นายก็รอพี่อยู่ข้างนอกเนี่ยแหละ อย่าวิ่งเพ่นพ่านล่ะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
หมอนั่นทำให้หงุดหงิดชะมัดเลย คงต้องเติมของหวานหน่อยละ
คืออะไรนะ น่ากินจังเลย ฮึบ อืม ไม่ถึงอ่ะ
หืมอยากกินเหรอ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้หรอกนะ งั้นไปนั่งตรงนู้นก่อนดีไหม เดี๋ยวพี่เอาไปให้
อืม ครับ อืมฮึ
คงซื้อครบแล้วแหละ อ้าว แล้วนี่น้องชายเราหายไปไหนแล้วล่ะ เจ้าเด็กคนนี้นี่หายไปไหนนะ
อีนาย นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะหรือว่าแอบตามฉันมาเหรอ
เปล่าฉันก็แค่มาซื้อของ
ไม่จริงอ่ะถ้างั้นนายจะมาหาฉันถูกได้ยังไง
แล้วใครบอกว่าฉันมาหาเธอล่ะ ฉันมาหาน้องฉันต่างหาก พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้รออยู่ข้างนอกดีๆ อย่าวิ่งเพ่นพ่าน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ฮะ น้องน้องเหรอ
อืม ก็ใช่น่ะสิ เนี่ย เจมส์น้องฉัน
แต่นายก็ควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้นะ ไม่น่าปล่อยให้เขายืนรออยู่ข้างนอกคนเดียวเลย เผื่อมีคนไม่หวังดีมาพาตัวไปจะทำยังไงล่ะ
ขอบใจนะที่ยอมอยู่เป็นเพื่อนน้องฉันอะ แล้วก็ฉันอยากจะเคลียร์เรื่องตอนนั้นหน่อย ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันอยากจะขอ
ถ้าไม่มีอะไรงั้นฉันกลับละถ้างั้นพี่สาวกลับก่อนนะจ๊ะเด็กน้อยไปเจอกันนะ
ได้เลยฮะ
ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยไปขอโทษที่โรงเรียนเอาละกัน